ในคลิปที่ผ่านมานะครับผมเนี่ยเคยใช้ทัตสึมากิร่างสองเนี่ยในการยกฝ่ายศัตรูเนี่ยให้ลอยขึ้นนะครับแต่ว่าคลิปในวันนี้เนี่ยฮะผมเนี่ยจะพาเพื่อนเนี่ยมาดูฟุบุกินะครับน้องสาวของทัตสึมากิเนี่ยในการเรียกพายุหิมะครับเพื่อนๆคอยดูนะครับนี่ฮะนี่จะเป็นพลังของฟุบุกินะครับในการเรียกพายุหิมะในหน้าล็อบบี้นั่นเองนะฮะ
Oh my god! Wow!
เอาแล้วผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมกับ James Sense เองนะครับก็คลิปในวันนี้เนี่ยเราอยู่เกม One Punch Man ในเซิร์ฟจีนตัวย่อเองนะซึ่งคลิปนี้นะครับผมเนี่ยจะพาเพื่อนเนี่ยมาดูตัวละครของผมครับซึ่งผมเนี่ยปั้นมาเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์เลยฮะก็คือตัวละครอย่างเจ้าเอ่อทัตสึมากิร่างสองนั่นเองนะครับนี่ผมก็ขึ้นมาเป็นอันดับห้าของเซิร์ฟเวอร์นะแต่ผมเนี่ยเป็นทัตสึมากิที่แข็งแกร่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์เองนะครับก็พลังอยู่ที่ห้าล้านแปดนะโอเคครับก็ก่อนอื่นนะครับผมขอโปรโมทเพจของผมหน่อยละกันนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมตั้งเพจซื้อขายรหัส Free Fire มาแล้วนะครับซึ่งผมเนี่ยจะขายรหัส Free Fire ในราคาถูกๆเลยนะซึ่งตอนนี้เนี่ยมีราคาขายของหมวก F ราคาแบบถูกมากๆนะพันกว่าบาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆคนไหนที่เล่น Free Fire เนี่ยสามารถเข้าไปได้ที่เพจนี้เลยนะฮะโอเคครับก็คลิปในวันนี้เนี่ยเราพาเพื่อนเนี่ยมาดูตัวละครอย่างทัตสึมากิก่อนละกันนะครับตอนนี้เนี่ยผมใส่ของทัตสึมากิเนี่ยก็คือประมาณนี้เลยนะครับคืออัพอุปกรณ์เฉพาะเนี่ยเป็นสามดาวนะครับซึ่งมันจะบวก damage แล้วก็บวกเปอร์เซ็นต์ damage นั่นเองนะส่วนตาเฉพาะนะครับก็จะอัพนะครับเป็นสี่ดาวนะครับมันบวกเลือดกับเปอร์เซ็นต์เลือดนั่นเองนะครับซึ่งตัวละครอย่างทัตสึมากิเนี่ยมันสามารถรับ damage ได้ครับแล้วก็จะฟื้นฟูเลือดขึ้นมานั่นเองนะซึ่งมันจะมีช่วงหนึ่งครับที่ทัตสึมากิเนี่ยมัน bug นะฮะเป็นตัวละครที่ตอนที่ปู่บอมยังไม่เข้ามาเนี่ยมันเป็นตัวละคร bug เลยนะเพราะว่าตัวละครนี้เนี่ยมันทน damage ได้แบบโหดมากๆเลยครับแล้วก็อยู่กับคอของเกียโรเนี่ยคือแบบเลือดแทบไม่ยุบเลยนะในช่วงที่แบบโกกิสึเกียโร top top เนี่ยโอ้โหตัวทัตสึมากิเนี่ยโหดมากๆเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูของที่ใส่อีกนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์เฉพาะหกดาวนะครับเอ้ยขออภัยนะฮะเป็นอุปกรณ์สีทองหกดาวนั่นเองนะครับนี่ตามนี้เลยนะฮะจะเป็นอุปกรณ์ damage แล้วก็เปอร์เซ็นต์ damage ทั้งหมดเลยนะครับเปอร์เซ็นต์ damage บวกสามสิบหมดเลยนะฮะซึ่งบวกเยอะมากๆนะครับส่วนการ์ดอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการ์ดแบบนี้เลยนะฮะก็จะเป็นใส่การ์ดที่ผสมสมไปนะครับโอเคประมาณนี้เนาะแล้วก็ตัวทัตสึมากิร่างสองเนี่ยผมบอกเลยครับว่าสามารถทำ combo ได้แบบเยอะมากๆนะฮะเดี๋ยวผมมาพูดถึง combo แรกนะครับซึ่ง combo ที่ผมเนี่ยเคยใช้เมื่อก่อนนะฮะก็จะเป็น combo นี้ครับและก็จะเป็นเจ้าโกเกสึนะฮะอันนี้คือ combo ที่เคยใช้สมัยนู้นเลยนะจะเป็น combo สามตัวเนี้ยนะครับมันจะเป็น combo ที่ฟื้นฟูเลือดทัตสึมากิเนี่ยแบบโหดมากๆนะครับคือโดนตีมาเลือดไม่ยุบเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวผมมาสอนเพื่อนๆเนี่ย combo ทัตสึมากิก่อนนะครับเผื่อเพื่อนๆเนี่ยอยากจะได้เจ้าทัตสึมากิเนี่ยแล้วอยากจะรู้นะครับว่าตัวละครตัวไหนเนี่ยสามารถทำ combo กับมันได้บ้างนะก็มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับตัวแรกนะอ่าตัวแรกนะครับจะเป็นเจ้าอัศวินขับเคลื่อนครับอัศวินขับเคลื่อนครับ skill ของมันเนี่ยสามารถเก็บ stack จาก Force Shield ของทัตสึมากิได้นั่นเองนะฮะเวลาที่ Force Shield ของทัตสึมากิระเบิดในรอบที่สองเนี่ยจะสามารถเก็บ Force Shield เจ้าอัศวินขับเคลื่อนได้สี่ stack เลยนะครับนี่เนี่ยเป็นการคอม combo แบบแรกนะครับ ต่อมาครับตัวทำ combo ตัวต่อไปครับก็จะเป็นเจ้าวัคซีนแมนร่างหนึ่งนั่นเองนะครับ วัคซีนแมนร่างหนึ่งเนี่ยเพิ่ม damage ต่อเนื่องนะครับ ก็คือเพิ่มถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะทำให้ทัตสึมากิเนี่ยระเบิด force shield ได้รุนแรงขึ้นนั่นเองนะฮะ ตัวต่อมาครับจะเป็นเจ้าวัคซีนแมนร่างสองนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมใช้อยู่นะครับ combo โหดมากก็คือจะระเบิด force shield ของทัตสึมากิทันทีนั่นเองนะฮะ ประมาณนี้เนาะ ก็มีแค่นี้แหละนะครับที่สามารถทำ combo ได้นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปจัดทีมก่อนนะครับ จะลงไปต่อสู้ให้ดูนะ ใช้เป็นคอของปู่บอมนะครับ แล้วก็ตัวละครอย่างหน้ากากหวานครับ ห้ามขาดเด็ดขาดนะ อ่ะ ประมาณนี้ใช้ combo นี้ฮะ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ combo ตามนี้นะครับ พลังอยู่ที่ ยี่สิบสาม ล้านนะครับ ใช้เป็นคอของปู่บอมนะครับ ผมไม่เอาโล่แล้วกันนะครับ อยากได้อันนี้มากกว่า อันนี้ดีกว่านะฮะ ไป ปึ๊บ แล้วก็เราไปเจอกันในที่ไหนดีอะเพื่อนๆอยากดูที่ไหน อืม เอาดวลไร้สิ้นสุดดีกว่าครับ เพื่อนๆไม่ค่อยได้เห็นด้วย นี่ฮะ ก็เวลาเราเข้าดวลไร้สิ้นสุดมานะครับ เราจะสามารถเลือกได้แบบนี้เลยนะครับ ว่าจะเล่นในแบบไหนนะครับ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยจะบวก status แตกต่างกันไป เฮ้ยผมขอ cap ไปแปลก่อนวะ เอาไว้ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมต้องมาบอกเพื่อนๆอีกว่าแต่ละอย่างบวกอะไรบ้าง เดี๋ยวค่อยมาในคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับดวลไร้สิ้นสุดนะครับ เราไปเอ่อ ไต่เขาไม่ได้ไต่เขาไม่ได้เลยครับ เพราะว่าตัวละครเรามันผสมทั้งฮีโร่แล้วก็ฝ่ายปีศาจเนาะ อ่ะเมื่อกี้เนี่ยผมเข้าไปดูใน arena แล้วนะฮะก็ไม่มีตัวละครที่ผมเนี่ยจะพอสู้ไหวเลยนะ ก็เพราะฉะนั้นนะครับเราจะมาเลือกจากตัวละครในนี้แล้วกันนะฮะ ก็ตอนนี้พลังของผมก็คือพลังที่แปดนะครับ ขอดูตัวละครคนอื่นแล้วกันนะครับ คนไหนที่เขาไม่ได้ซ่อนเนี่ยเราจะเจอกับทีมนั้นแล้วกันนะ โอเคกับทีมนี้เนี่ยเราน่าจะชนะง่ายเกินไปนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีคอของปูบอม เขาไม่สามารถกัน ulti เราได้เลย โอเคครับเจอกับทีมนี้หน่อยละกันนะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่แพ้แหละ แต่ว่าอยากเจอครับขอหน่อยละกัน ไปฮะพลังฝั่งเขาเนี่ยเหนือกว่าผมอยู่ประมาณหลักแสนนะครับ โอเคครับ เปิดมาฝั่งผมได้เปิดก่อนเลยนะ โอ้ฝั่งผมนี่ก็ไวใช้ย่อยเลยดิฮะ เอ้ย โซนิกผมเร็วกว่าแล้ววะ ไปครับ ไม่เป็นไร ulti ครับใส่เจ้าเอ่อจักรพรรดิเด็กนะฮะก็ล่วงลงไปเลยครับ ปู่บอมฝั่งผมเข้ามาตัดฮิวไงซึ่งอย่างนี้เนี่ยผมก็วางตัวละครผิดดิยังติดไม่ยอดท้ออยู่นะผู้ชม คือมันไม่ตาย โดนหมาเฝ้าบ้านฝั่งเขา ulti คืนมาครับ บับลูกไฟหมดเล่นอีกแล้วทัตสึมากิฝั่งผมไม่ได้ ulti อีกแล้วฮะ โอ้โห น่าจะจบครับ โดนเจ้าวัคซีนแมน ulti เข้าไปครับ เรียบ โอเคฮะ ก็เป็นฝ่ายผมที่เป็นฝ่ายแพ้ไปนะครับ เพราะเอ่อแพ้เนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยเอาตัวละครเนี่ยไปวางผิดตำแหน่งนะครับ เดี๋ยว อ่ะ มา เล่นใหม่แล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอลองดูใหม่อีกทีหนึ่งเมื่อกี้เจอกับคนนี้เนาะ โอเคครับ มาเจอกันอีกรอบนึงฮะซึ่งผมไม่แน่ใจว่าผมจะชนะเขาไหมนะครับ รอบนี้ แต่ว่ามันมีโอกาสเนี่ยตรงที่ว่าผมเนี่ยจะได้เปิดก่อนนั่นแหละ ไปครับโซนิกฝั่งผมครับก็ได้เปิดก่อนเหมือนเดิมครับ ตาม step เลย โอเคครับ buff ความเร็วขึ้นมาแล้วนะน่าเป็นฝั่งผมที่มีโอกาสชนะอยู่นะครับ โอเค โดนปูบอมไป เอาเลยฮะวัคซีนแมนร่างสองฝั่งผมครับก็ได้ ulti ต่อเลยครับฟันเข้าไปทีนึงครับ ก็ติด force shield หกตัวสวยมากบึ๊บโอเคแจ๋วฮะฝั่งเขาเกือบตายไปเลยนะครับ ทั้งจักรพรรดิเด็กและก็เจ้าโซนิกครับ เจอทัตสึมากิย้ำเนี่ยน่าจะแตกนะ บึบเข้าไปฮะ โอเคเก้าล้านสี่นะครับติด Force Shield ระเบิดร่วงไปเกือบหมดเลยฮะโอเคแจ๋วมากครับซึ่งผมก็น่าจะได้เวลาเปลี่ยนเจ้าเอ่อหน้ากากหวานแล้วแหละตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยจะมีประโยชน์แล้วครับซึ่งการฮิวของเจ้าหน้ากากหวานเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้ค่อยได้เยอะขนาดนั้นนะถ้าผมเอาเป็นตัว damage เข้ามาอีกตัวหนึ่งเนี่ยสามารถปิดได้เลยนะเนี่ย อืมต้องใช้มันไปก่อนนะครับเพราะว่าไม่มีตัวมาเสริมคอแล้วไปครับโดน ulti ขึ้นมาครับโอเคติด Force Shield ไปครับแต่ว่าเจ้าวัคซีนแมนฝั่งเขาเนี่ยหายไปแล้วนะฮะก็เลยไม่สามารถระเบิด Force Shield ได้ในทันทีครับเพราะว่าฝั่งเขาเข้ามาตัดฮิวไปครับก็เป็นผลดีนะเพราะว่าตัดฮิวในแถวหน้านะฮะตัดฮิวเจ้าหน้ากากหวานแต่ว่าไม่โดนด้วยนะครับ คือถ้าโดนเนี่ยจะเป็นรูปสัญลักษณ์ลดฮิวนะครับตัวผมไม่โดนเลยแถวหน้า โอเคครับมาเริ่มต้นใน turn ที่สองครับน่าจะเป็น turn สุดท้ายแล้วแหละเจอเจ้าโซนิกครับ ulti เข้าไปฮะบึ้บเข้าไปที่สี่ล้านครับร่วงไปทันทีครับเจ้าวัคซีนแมนร่างสองครับ ulti มาอีกครั้งหนึ่งไปเลยฮะหมาเฝ้าบ้านก็ลาก่อนนะลูกบึ๊บเข้าไปครับติด Force Shield ฮะแล้วก็ระเบิดทันทีไหม ไม่ระเบิดไปแล้วนะฮะแต่ว่ามันไม่ตาย อุ้ยถึกมากนะฮะโดนตัดฮิวไปด้วยนะเพื่อนๆ เอาแล้วนะกากความตามผมครับก็ได้ฮิวขึ้นมาก่อนครับจะเป็นการปิดเกตหลอดเลือดเจ้าสุนัขเฝ้าบ้านด้วยเปล่าโอเคครับแต่ว่าปิดไปแล้วเนาะ เอาแล้วสุนัขเฝ้าบ้านฝั่งเขาครับยังยื้อได้อยู่นะครับโอ้พ้น turn นะเนี่ยตัวว่าต้องมารอลุ้นกับเจ้าสิงกับเพื่อนครับว่าจะปาดร่วงไหมในทีนี้ เอาเลยฮะชาร์จไปแล้วฮะศูนย์กับเพื่อนของเราครับปาดไปหนึ่งทีบัตเข้าไปที่หกล้านห้าท่านผู้ชมก็เป็นฝ่ายผมที่เป็นฝ่ายชนะไปนั่นเองนะฮะผู้บอมทำ damage แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเนี่ยเจ้านั่นกลางวันก็หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับตัวทำ damage เยอะจริงๆก็จะเป็นอัศวินขับเคลื่อนนะครับทัตสึมากิแล้วก็เจ้าวัคซีนแมนนั่นเองนะฮะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเรื่องราวของคลิปในวันนี้นะครับก็ฝากเพจของผมไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆเนี่ยที่เล่น Free Fire ก็สามารถแวะเข้าไปชมรหัสได้นะครับก็ฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเรื่องราวของคลิปในวันนี้นะครับก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆนะสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ